สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ kru wan นะคะ ในคาบวิชาเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนเคยเห็น ในชีวิตประจำวันไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักกันค่ะ หนึ่ง การวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐาน การวัดน้ำหนักเป็นการหาน้ำหนักของสิ่งของว่ามีน้ำหนักเท่าใด เมื่อต้องการทราบน้ำหนักของสิ่งของ เราใช้เครื่องชั่งเพื่อวัดน้ำหนักของสิ่งนั้น ซึ่งอาจใช้เครื่องชั่งที่มีหน่วยไม่ใช่มาตรฐาน เช่น ลูกแก้ว ลูกบอล ยางลบ และเรียกหน่วยการวัดนี้ว่าหน่วยกลางค่ะ ตัวอย่างนะคะ การวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน นักเรียนดูรูปภาพนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือหนังสือ ขวามือคือบล็อก รูปภาพที่แสดงนี้นะคะ หนังสือมีน้ำหนักเท่ากับบล็อกเจ็ดอันค่ะ บล็อกเป็นหน่วยกลางในการวัดน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ การวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน ซ้ายมือนะคะ นักเรียนดูรูปภาพคือขวด ขวามือคือบล็อกนะคะ ภาพที่แสดงนี้ขวดน้ำเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับบล็อกห้าอันค่ะ บล็อกเป็นหน่วยกลางในการวัดน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะนักเรียน เครื่องชั่งที่มีหน่วยมาตรฐาน เครื่องชั่งนี้นะคะ จะเรียกว่าตาชั่งก็ได้หรือเครื่องชั่งสปริงนะคะ เครื่องชั่งสปริงใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก เช่น ผัก ผลไม้ และเนื้อสัตว์ค่ะ เครื่องชั่งที่มีหน่วยมาตรฐาน ก็คือภาพนี้นะคะ คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักคนค่ะ ภาพนี้นะคะ คือเครื่องชั่งสองแขน ใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยๆ เช่น สมุนไพร สารเคมีค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อน ใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆ เช่น ข้าวสาร ปุ๋ย หรือน้ำตาลทรายที่บรรจุในกระสอบค่ะ เครื่องชั่งดิจิตอล ใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก ทำงานด้วยระบบดิจิตอล บอกค่าน้ำหนักเป็นตัวเลขค่ะ ส่วนประกอบของตาชั่ง เด็กๆคะ ภาพนี้จำได้ไหมคะว่ารูปภาพเครื่องชั่งอะไร อ่า ใช่แล้วค่ะ นี่คือเครื่องชั่งสปริง ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของตาชั่งกันนะคะ ส่วนประกอบอันที่หนึ่งนะคะ คือจานนะคะ ส่วนประกอบที่สองก็คือตัวเครื่องชั่งค่ะ และส่วนที่สามก็คือหน้าปัดค่ะ นะคะ เป็นกิโลกรัมค่ะนักเรียน ส่วนที่ห้าก็คือตัวเลขค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ เกี่ยวกับเครื่องชั่งที่ครูสอนมานะคะ เด็กๆคะ ภาพนี้นะคะ เรามาดูกันว่า ชมพู่ในจานจะหนักกี่กิโลกรัมนะคะ นักเรียนจะต้องดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนดูเข็มชี้น้ำหนักว่าไปชี้ที่ตัวเลขใด ภาพนี้นะคะ ไปชี้ที่เลขห้า แสดงว่าภาพนี้ชมพู่หนักเท่าไหร่คะนักเรียน อ่า หนักห้ากิโลกรัมค่ะ ภาพต่อไปนะคะ นักเรียนดู เอ่อ ภาพแอปเปิลค่ะ นักเรียนดูที่หน้าปัดแล้ว ดูแล้วใช่ไหมคะ ดูชี้เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ไปที่เลขสามค่ะ แสดงว่าแอปเปิลหนักกี่กิโลกรัมคะนักเรียน อ่า สามกิโลกรัมค่ะ มังคุดหนักกี่กิโลกรัมคะ อ่า ฝึกตอบคำถาม อ่า เด็กๆดู ดูรูปนี้นะคะ มังคุดหนัก ชี้ไปที่เลขสาม แสดงว่ามังคุดหนักเท่าไหร่คะนักเรียน ค่ะ สามกิโลกรัมค่ะ ตอบคำถามข้อที่สองนะคะ ภาพนี้คือส้มค่ะ นักเรียนก็สังเกตที่หน้าปัดและเข็มชี้น้ำหนัก ภาพนี้เข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่เลขหนึ่ง แสดงว่าภาพนี้หนักกี่กิโลกรัมคะนักเรียน ค่ะ เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ข้อที่สามค่ะ ภาพมะพร้าวค่ะ ดูที่หน้าปัดแล้ว เข็มชี้ไปที่เลขอะไรคะนักเรียน ค่ะ ชี้ที่เลขห้าค่ะ แสดงว่า มะพร้าวหนัก เท่าไหร่คะ ห้ากิโลกรัมค่ะ